มาพี่น้อง ป้อนข้าวลูกสาวค่ะ
ให้แม่ไงให้แม่ต้องเข้ามาดิ ขี้เกียจออกแล้ว
เป็นหยัง
ถามว่าเขาจะกินอะไรกินบงกินแบ่อะไร ขี้เกียจ
ม่วนเนาะ ถ้ากูไปออกกล้องในช่องนั่นช่องนี่ตามไปด่ากูอีพวกหมา สูคือสิม่วนไรเนาะเดี๋ยวไปด่ากู ไปชุดไปเก็บเห็ด ไม่ไปอาบน้ำก่อนไปนั่งกับเขาเขาคงจะเหม็นแน่ดูถ้าเขาเหม็นเขาก็คืออยู่บ่ได้ดอก
แม่ มาเลยแม่ อีมนต์ไม่ได้รถไปซื้อกินแบ่นี่ เขาสิกลับได้5 โมง 6 โมงอะไรนี่
โอ้ยเราบ่มาก็สร้างแล้วนะ
โอเคโอเค
ตอนหูเห็ดหยังไรเห็ดคลิปอีก
พี่อุ เมื่อวานนี่มนไปเก็บเห็ดอ่ะมันไม่ได้อาบน้ำมาเหม็นหรือเปล่านั่งใกล้มนอ่ะ
อาบอยู่
มันว่ามนไปเก็บเห็ดแล้วชุดไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปนั่งกินกับเขานะสกปรกโสโครกมันว่าให้มน ว่าเหม็นอยู่
ไม่เหม็นหรอกหอม
หอมเลยเหรอ
หอมหอม
แหม มันบอกมันเป็นนั่ง กินกับเขา สกปรกจนเคยตัว มันนักกระบาลหัวสุดดิ มันผิดอะไรของสู อันน้ำขนมจีนนะอร่อยจริงหรือเปล่าดูไม่น่ากินเลยผงชูรสเยอะขนาดนั้น กูก็ไม่ได้ให้มึงกินได้ล่ะ คนที่เขากินเขาก็บอกว่าอร่อย เนาะพี่อุ
จนไม่เหลือจนได้ขอดหม้อ
อร่อยจริงหรือเปล่าแม่น้อยว่าสันเอ้ากลัวไปให้แม่น้อยกินก็ให้กินละล่าได้ล่ะบ่คิดเงินนำ ไปซื้อเขากินกันเสียเงินได้สิบอกให้
อยากกินอีกแหละ
แต่จะกลับแล้วอ่ะ
ไม่ได้ดอกคนที่หมดละ สั้นเบิดละ
อร่อยจริงหรือเปล่าแม่น้อยดูไม่น่าสีสันไม่น่ากินเลยว่าสัน อิจฉาก็ว่าแด่บ่ได้แดกของดีๆคือกู
นี่ขนาดทำหม้อต้องใหญ่มันก็ยังไม่อยากจะพอได้กินแบบชื่นใจเลย
มันไม่ได้แดกพี่อุพวกเฮียนี่นะ มันไม่ได้แดกหรอกของดีๆของเขาอ่ะ
แล้วรอบหน้า เอาหม้อให้ใหญ่กว่านี้อีก กินให้สะใจ
ถ้ากูไปออกกล้องน้ำเขาเฮไปด่ากูในช่องเขา ปานนั่นว่าบ่มักกู ปานนั่นว่าซังกู บัดตามไปทุกช่องทาง คนซังบ่เขาจะไปตามทุกช่องทาง ด่ากูมากินของฟรีมั่งแหละ นู่นนี่นั่นมั่งแหละ กินก็สิเป็นอย่างละ คนที่เขาให้กูกินเขาก็เต็มใจให้กูกิน เออ กูจะกินจะเป็นอะไรล่ะ คือเฮือนนี่คือกัน ทำเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยว่าซั่น เอ้า ให้กูเฮ็ดแนวใด ให้กูคลานไปจะบอกไปซะก็ได้ เฮ้ อีสัตว์ ทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของบ้าน มาเรา มาทำเป็นเจ้าของบ้านไปไทยนะ บ้านก็เช่ารถก็ผ่อน มันหนักกะบาลมึงบ่ล่ะ ฮะ กูจะผ่อน กูจะเช่าแล้วมันหนักหัวมึงบ่ โคตรพ่อโคตรแม่งมาเสียให้กูบ่ สูจังสิมาเดือดร้อน กูมีเช่าให้สูเบิ่งอะมันดีตายห่าแล้ว หรือว่าบ้านสูนบ่ส่ำบ้านเช่ากูบ่ <laughs> กูก็ว่าอยู่แล้วสงสัย สงสัยบ้านที่ซิวขัวนอนมึงน่ะ คือสิบ่ส่ำบ้านเช่ากูดอกกูว่า บ้านเช่ารถก็ผ่อน โอ้ย ผู้ใดมันบ่ซื้อรถผ่อน กูถามสูแน่ นอกจากคนรวย ผู้เขามีเงินเขาซื้อรถสด พี่อุ๊ซื้อรถนะ พี่อุ๊ซื้อเงินสดหรือเปล่า หรือว่าต้องผ่อนหมดก่อน
ผ่อน
นะ
มีคน
ขนาดพี่อุ๊ ระดับพี่อุ๊ เขาก็ยังผ่อน เออ
ผ่อนแต่หมดแล้วนะ
เออ ดีแล้ว คนเฮามันก็ค่อยเป็นค่อยไปหั่นแหละเนาะ
หมดไปสามสี่คันแล้ว
โอ้ย เก่งจังเลย บ้านบ่มีก็ผ่อนกันดาวน์อยู่หั่นแหละเนาะ ก็ผ่อนหั่นแหละเนาะ ก็เช่าอยู่หั่นแหละเนาะ บ่ใช่กูไปอยู่ศาลาวัดบ่ จังว่าจั่งซั่น เฮ็ดหยังก็ผิดหัวสูเบิดเนาะกูนี่ บ่มักแต่ตามไปจู้จี้จุกจิกกู ทุกช่องทาง จนยอดวิวเขาพุ่งกระจุย <laughs> บ่มักกูนะ แต่ไปตามด่ากูจนยอดวิวพุ่งกระจุย ช่องใดก็ได้ จากที่ยอดไม่มี พอมีกูปุ๊บช่องกระจุยเลย บ่ว่าช่องแม่ บ่ว่าช่องน้อง แต่ช่องของกูเองบ่เบิ่ง บัดนี้ด่าบ่ได้เด้ ถืกบล็อก ช่องคนอื่นด่าได้เด้ บ่ได้โดนบล็อกเด้ ช่องกูบ่เบิ่งเพราะว่าหยัง เม้นบ่ได้เด้ ถืกบล็อกพี่น้องเอ้ย อีพวกหมาๆนี่อย่าไปต้อนรับมัน เอฟซีหมาๆน่ะ มันไปตายทางไหนมันไป เกิดมาเป็นคนแท้ๆ แต่นิสัยจิตใจต่ำ ซั่ว บ่มีจิตใจแบบมนุษย์มนาที่คนอื่นเขาคิดได้ ถ้ามานอนเฮือนน้อง มาใส่น้ำใส่ไฟฟรีว่าซั่นเอ้ย สู้ฮู้ได้แนวใดบ่ สู้ฮู้ดีแท้เนาะ ถ้ากูไปนอนบ้านพักรีสอร์ท ผิดกันกับน้อง นางอ้นบ่ให้มานอน ตีไปแล้วบัดนี้ ใส่ไล่ใส่ไฟไปเบิดแล้ว มาแอมแปะมีแต่เขาซื้อบ่ มึงผัวเมียซื้อหยังแหน่วะจ๊ะ กูอยากซื้อกูก็ซื้อ กูบ่อยากซื้อกูก็กินนำเขานี่แหละ มันสิเป็นหยัง เออ กูบ่มีเงินกูก็ตูดกินแถวนี่แหละ อิ่มแล้วก็พอ กูบ่ได้ซีเรียส นี่นะ กูจ้ำน้ำซีอิ๊วนี่ป้อนลูกกูนี่ สู้เห็นบ่ อีคุณนาย อีคุณนายบ้านเช่า อีคุณนายรถผ่อน ดีตัวมีเช่ามีผ่อน ดีกว่ามึงบ่มีผ่อนคือกูนะ มึงมีปัญญาผ่อนแล้วมาเว้าให้หมู่ กูบ่มีปัญญา กูก็ย้าย แม้แต่เฮือนสิเช่า กูบ่มีปัญญา กูก็ย้าย หม่องราคาถูกๆก็มี เออ เดือนละ 2-3 พันก็เยอะแยะ บ้านเช่า รถบ่มีปัญญาส่งกูก็คืน ก็แค่นั้นแหละมนุษย์ เจ้าหยังมากมาย กูบ่ได้ไปเดือดร้อนหัวสูนะ กูบ่ได้เอาเงินพ่อเงินแม่สูนะมาดาวน์มาผ่อน กูตกอับกับเรื่องของกูแหละ สูรวยก็รวยไปติล่ะ หรือว่าบ่มี มีพวกพ่อกำกาเลย เอามาเว้าสู่กูนะ นี่บ่มี เฮาบ่มี เฮาเข้าสิหมอกกอกหมอ ตกงานอยู่ 3 เดือน ไผจะฮู้จัก ไวไฟได้มาคอมเมนต์ด่ากู ไปหาอาศัยไวไฟเพื่อนบ้าน ไปขอไวไฟเขา พอได้มาเบิ่งช่องกู ไผจะฮู้จักสูนะ เออ ไปขอรหัสไวไฟเพื่อนบ้านนะ พอได้คอมเมนต์ด่ากูนะ บ่มีฮอดปัญญาเติมเน็ตนะ เอ้ย กูนี่เน็ตกูไปได้ทั่วไทยเด้อ
คนที่ทำธุรกิจแล้วก็ไม่รู้ว่า คือ
สิเหม็น สกปรกจนเคยตัวค่ะ มาดมเบิ่งล่ะ กูบอกหลายเทื่อให้มาเลีย กูจะงาให้เลีย เลียแล้วก็สลบไปตายอยู่โรงพยาบาลพุ้น
ไม่ใช่
คือสิเหม็นจังซั่นเหม็นจังซี่ เออ เหม็นก็ซ่างแล้ว โคตรพ่อ สูบ่ได้มาอยู่ในโกนหีกูนะ
น้องโก้นะ
ใช่ไหม
เออ ไม่มีวี่แววเลย
ได้ด่าคนได้เว้าสักคนเนี่ยเป็นที่หนึ่ง คือสิว่าจุเพิ่นนี่คักหลายเนาะ กูก็งึดสูคือกัน ซังกู สูซังกูแบบใดกูบ่เข้าใจ ซังกูแต่ถ้ากูไปพะวออยู่ช่องนั่น พะวอช่องนี้ ตามไปด่าทุกช่องทาง เขาเอิ้นซังบ่นะฮะ บ่ อยากว่าให้กูเจ็บบ่ บ่กูด่าคืนบ่เจ็บมันเงาหน้าแม่สู้กู บัดเฮาด่าคืนนี่ปากดีจังหอง บัดพวกมึงอะสรรหา เอฟซีเขามาเขาบ่อยากออกกล้องก็เอาเขาไปด่า ความซั่วของสูน่ะ มันเกี่ยวหยังกัน เห็นแต่มือก็ไปด่าเรา เราเฮ็ดเพียงใส่หัวสู เราขี้ใส่หม้อแกง สูบอกพี่อุน่ะ สูก็ไปด่าเรา ฮะ อยากเห็นหน้าเราซั่นซะ อยากเอาเขาไปบูลลี่บ่ งามสำสนตีนเราก่อนเด้อสูน่ะ จังบูลลี่เราน่ะ กูว่าหล่อนร้ายมันมากอก คนเขามาเล่นมาเที่ยวก็จนบ่เป็นสุข ตามจิกตามรังควานอยู่ ขนาดเราคนไทยนะ สูกับคนไทยบ่หา สูคอมเมนต์นะ สูก็ยกเว้นแหน่ ยังด่าได้ลงอ่ะ แล้วกูบ่ได้เคยเว้าให้ไผนะ เห็นแต่มือกับเว้า
คนมันสันดานต่ำ
พี่อูไม่ต้องไปสนใจมันหรอก คนต่ำๆแบบมัน มันต้องเจอกับมันนี่แหละ การศึกษาไม่ได้ช่วยไง ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นนะ
มีหรือเปล่าการศึกษา
มันก็คงสิมีนะ มันพิมพ์เป็นอยู่
โอ้ เดี๋ยวนี้ ป.6 ก็พิมพ์ได้
โอ้ย มัน ป.2 พี่อุ รังควาน ก็นี่แหละ พี่อุกับคนหนึ่งแหละ ที่ว่าเขาเป็นเอฟซีแล้ว มารักไอ้อ้นนะ เออ ไม่มีใครไปเล่นกับพวกมึงหรอก คนเขารังเกียจว่าจะฮู้ได้แนวใด ค่ำมายามมื้อแลงเอฟซีเขาโทรเล่นนำกันแตกจวดจวด เออ มึงฮู้จะแนวใดบอกเขาบ่ฮัก รอคิวกันสิมาอยู่ปีหน้านี่ มันในแห้งหลายพี่อุ้ย จากต่างประเทศนะ จักสิรับหวาดไหวหรือบ่ปีหน้านี่ ทั้งเอฟซีลาว ทั้งเอฟซีไทย มาจากต่างประเทศนะ เขาอยากมาเล่นนำนะ ขอแต่กูเปิดรับว่าเพิ่นเอฟซีนะ เขาก็พร้อมสิมาเยี่ยมเสมอหั่นแหละ นอกจากบ่ให้เพิ่นมา กูปากหมา กูก็ปากหมาเฉพาะพวกสันดานหมาๆหั่นแหละ คนดีๆนะ กูสิไปเว้าบ่ม่วนกับเขานั่นเป็นไปบ่ได้ดอก เออ สูจำสกะโหลกเน่าๆ สูไว้โลดเด้อ ก่อนสูสิมาด่ากูนะ หมากม่วงขมิ้นเดี๋ยวนี้เนาะ ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง ด่าแล้วแล้วก็สิไป